ภาษาคนเอิ้นว่าเบิดฮัก ภาษาฮักเอิ้นว่าเบิดใจ อาการของคนสิไป เบิ่งออกง่ายๆเลยบ่ต้องเดา บ่ฮักกันแล้วก็บอกมา ด้วยภาษาของคนเขาพากันเว้า
สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนกรุบกรุบกันเนี่ยแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้นะครับ นี่ นะครับตีห้าครึ่งแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ เตรียมตัวหน่อยนะครับผมสำหรับตอนนี้ตีห้าครึ่ง นะครับแต่ว่า เพิ่ง เก็บของอยู่นะครับผม หลังจากเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับผมฮะเมื่อประมาณตีสี่ครึ่งนะครับตอนนี้เก็บของ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ ระหว่าง เก็บของแล้วก็ ระหว่างทีมงานนะครับจะเก็บของอยู่ นี่นะครับ ทางด้านทีมงาน รถบัสนะครับผมกำลังเคลื่อนตัวนะครับคันแรกนะครับสำหรับการเก็บของเก็บไว้ที่อุปกรณ์นะครับผมต่างๆนะครับก็ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับผม อืม อันนี้นะครับเตรียมตัวเก็บดูนะครับผม เก็บอัน โครงเต็นท์นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับเวทีนะครับที่กำลังเก็บอยู่ ขาดคะเนโดยประมาณนะครับผมเกือบห้าร้อยโลอย่างว่าครับ นี่นะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้นะครับผมก่อนที่จะเดินทางนะครับระหว่างก่อนเดินทางครับ <coughs> โอ้ อากาศหนาวพี่น้อง เย็นแบบลึกๆเลยเมื่อวานนี้คันอยู่ทางอ่าโซนนอกเมืองชานเมืองก็จะเป็นแบบหมอกหลายนะครับแล้ววันนี้คือหมอกบ่ทันบ่ทันมีไม่มีนะครับผมแต่ว่าคือหมอกยังไม่ลงแต่ว่านะครับอากาศเย็นมากนะครับเย็นหลายนะครับก็จะใกล้นะครับผมสำหรับความพร้อมนะครับเนี่ยไป <coughs> อันนี้คือว่านะครับผมพี่น้องนะครับใกล้จะหกโมงเช้าแล้วนะครับอีกประมาณเอ่อครึ่งชั่วโมงนะครับโดยประมาณอืมการเดินทางไกลก็บ่ธรรมดานะครับพี่น้องนะครับต้องถามว่าถ้าได้พักผ่อนเต็มที่มันก็โอเคอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเราพักผ่อนไม่เต็มที่เราก็ต้องนะครับต้องประเมินตัวเองด้วยนะครับพี่น้องอืมครับตอนนี้ซึ่งทางด้านไฟประดังประดับก็กำลังเก็บอยู่นะครับใช่แล้วนะครับผมอืม
ใครอยากเป็นเศรษฐี
อือฮึ
อันนี้ของผู้ใดภายในกล้องสิฮะ
<coughs> อ่า นะครับผมพี่น้องครับบรรยากาศ เก็บบรรยากาศนะครับผม ก่อนเดินทางนะครับ ตอนนี้คือเก็บของบ่ทันแล้ว แต่ว่าใกล้ ๆ เสร็จแล้วนะครับผม ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ <coughs> โอ้ อากาศเย็นจัดครับพี่น้อง เย็นแรง ครับ จั่งใดฝากพี่น้องนำแหน่ก็แล้วกันครับผม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นะครับ ค่ำนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่า ไปเจอกันได้นะครับผม สำหรับ อ่า พี่น้องทางศรีสะเกษนะครับผม ก็เตรียมสะเดิดนำกันนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับเดินทางกว่าจะถึงก็บ่แม่นใกล้ๆนะครับผม ระยะทางประมาณเกือบห้าร้อยโลนะครับ ประมาณสี่ร้อยแปดสิบกิโลนะครับผม เหลืออีกแค่ บ่กี่กิโลก็ห้าร้อยโลนะครับผม เหลือประมาณสิบกว่าโลก็ห้าร้อยโลนะครับผม ก็ธรรมดานะครับ สุดยอดมากออกัส
ครับ
สวัสดีครับผม เราก็ห้าร้อยกว่าโล เกือบห้าร้อยโลก็ธรรมดานะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ ว่ากันไป ชิวๆกันไปนะครับผมพี่น้อง นี่ เอาละพี่น้อง จั่งใดก็ฝากด้วยกันแล้วกันครับผมสำหรับท้ายคลิปนะครับ
ไอ้คลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากการฝากงานครับวันที่สิบห้ามกราคมนี้ลำเพลินออนไลน์สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะปอยฝ้ายมาลัยพรครับกับหมอลำเพลินมันต้องถอนเนี่ยฟังหมอลำซอดแจ้งจังปังปะทะปอยฝ้ายมาลัยพรพี่น้องครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับขอแรงสนับสนุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ ตรงนี้เลยครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับพี่น้องครับ เพจที่มีคนติดตามล้านกว่าคนในตอนนี้ครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับไปมองเข้ามาขอความนี่แหละครับนี่ อ่าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับชมหมอลำสอดแจ้งครับสาวน้อยสอดแจ้งครับหรือสิทักไปที่ เฟซนุ่มโจนะครับนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะได้กับฝากพี่น้องกันแล้วกันแต่ว่าสำคัญในทักไปที่เพจกันแล้วกันครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ฝากพี่น้องครับ กับ หมอลำเพื่อนออนไลน์วันที่สิบห้านี่เด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงประทับปล่อยฝ่ายมาไล่พรครับเนี่ยอย่าลืมอย่าพลาดนะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยสิบห้ามกราคมนี้นะครับ สอดแจ้งจางปังนะพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากสิบเก้าน้ำครับวันที่สิบเก้าพบกับเพลงใหม่ของสุสายใยกอดเขาอุ่นบอ สิบเก้ามกรานะครับเวลาเก้านาฬิกาครับแชร์ทั่วโลกกอดเขาอุ่นบอเพลงใหม่ครับแต่ว่าฝากวันที่สิบห้ากันแล้วกันครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วมวลมวลกับหมอลำเพื่อนเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรบ้านแพงคอนเสิร์ตมันต้องถอนเด้อพี่น้อง